ครับผมกำลังแต่งหน้านะครับ
แต่งหน้าครั้งแรกไหมคะน้องยูริ
ครั้งแรก
ครับ
เห็นไหมล่ะ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนลุคน้องแต่แบบเพิ่มแบบ ออร่าให้น้องนิดนึง
อ่า
กรุบกรุบน่ารักน่ารักแบบตา ตาอะไรตาลา
ตา
เดี๋ยวรอน้อง ขึ้นเวทีนะคะก็จะ ปังเวอร์ หน้าฉ่ำมงหย่ามาก
เออ เออ
แต่งโดยใครวันนี้
แต่โดยอสมค่ะ
อสม
ไอ้ลองพวกผมเนี้ย
ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องตอนนี้ยังทันนะครับ
เราไม่มีวิดีโอ
ด่วนเลยค่ะซื้อบัตรเลยค่ะมาดูกันว่าน้องจะออกมาเป็นอย่างไร
EP ที่ 7ครับ
กดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะ
โอ้ยยังออกไม่ใช่
แต่ด้านหลังคืออะไรคะ ด้านหลังก็กำลังโขกหน้าอยู่นะคะน้องก้อยชาลินีเซฮายค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันค่ะ
น้องก้อยชวน FC ซื้อบัตรนะ
ในกลุ่มปิด โอเคค่ะ ผู้ถือกล่องมา
พูดด้วยกัน
ว่าท่านไหนไม่คิว
มีอยู่มีอยู่
สวัสดีค่ะ เจอกันในไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ ผู้ใดว่าท่านไหนซื้อบัตรซื้อตัวนะคะ พี่น้องเฝ้าซื้อกันเด้อ อยากบอกว่า ตื่นเต้นแห้งเด้อมาเทื่อนี่ <laughs> มาเทื่อนี่ ตื่นเต้นหลาย เพราะว่าบ่ได้พอกับบอสโดนแล้วนะคะ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะรีบซื้อนะคะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ ทั้งงานหน้างานทั้งออนไลน์นะคะ น้องเดี่ยวค่ะวันนี้ก็มาร้องเพลงเป็นเพลงเซอร์ไพรส์นะคะฝากติดตามคนเห็นแล้วก็เลยออกงานฉันว่าจะสิร้องเพลง
เกินได้ไหมคะ
เกินเพลงเหรอคะ
ค่ะ
ฉันก็หัวรัดแล้ว
ต้องรอติดตามในไลฟ์นะคะซื้อทั้งออนไลน์แล้วก็
หลับตาเลยลูก
ที่หน้างานได้เลยค่ะ
ยูริฝากหน่อยฝากหน่อย
ยูริฝาก
ซื้อบัตรมาเบิ่งผมนะครับ
ฝากซื้อบัตรมาเบิ่งผมนะเด้อครับ
ตามสคริปต์เป๊ะไม่มีหลุดนะคะโอเค
เดี๋ยว
ผมเป็นคนบ่ค่อยเว้าครับตื่นเต้นแห้งครับ ตื่นเต้นแห้งเทียเลย รีบๆเด้อครับ
อาจจะมีคนถามดีว่าซื้อบัตรได้ที่ไหน
ซื้อบัตรได้ที่ไหน
ซื้อบัตรได้ที่เพจโตเกียวมิวสิกเลยครับ
มิวสิก
ครับฝากซื้อเด้อฝากขอคุ้มพี่น้อง เขาซ่าจังบ่ได้จุ่ม
ฝากมาเบิ่งสร้างแต่งหน้ากับสร้างเฮ็ดผมลองพี่
เซอร์ไพรส์ในวันนี้
รีบๆ
ปากมีก็เลยขึ้นก้อนหมู
บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายนะครับ เนี่ยแล้วเจอกันครับ